123 เมื่อวันที่ 2 เมษายน นางสาวบุญณดา สุปิยพันธ์ รองโฆษกศูนย์การเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่าหลังรับสมัครเลือกตั้งสก.ป้ายผู้สมัครของพรรคเจอศึกหนักเนื่องจากป้ายถูกทำลายถูกถอนแล้วนำไปโยนทิ้งไม่เว้นแต่ละวันทั้งที่ติดป้ายตามระเบียบการติดป้ายอย่างถูกต้องทุกประการจึงวอนขอความเห็นใจอย่าทำลายหรือทิ้งกันเลยและสุดท้ายหากพี่น้องประชาชนพบป้ายของพรรคที่ถูกทำลายชำรุดหรือกีดขวางการจราจรให้รีบแจ้งเข้ามาโดยด่วนทางพรรคจะรีบจัดการแก้ไขและหากมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมสามารถส่งเข้ามาได้ทุกช่องทางเพราะทุกเสียงของพี่น้องประชาชนคือสิ่งที่พรรคพลังประชารัฐให้ความสำคัญอย่างที่สุดทางพรรคพลังประชารัฐมีนโยบายเรื่องการติดป้ายหาเสียงโดยเน้นย้ำกับผู้สมัครสก.ทุกเขตให้ใส่ใจเรื่องการติดป้ายให้เป็นไปตามระเบียบการติดป้ายหาเสียงอย่างถูกต้องถูกกฎหมายที่สำคัญต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนซึ่งทางผู้สมัครสก.ทุกคนให้ความสำคัญและใส่ใจเรื่องนี้อย่างเต็มที่นางสาวบุญณดากล่าว